กี่วันถึงรู้ว่าติดเชื้อ HIV มีคนให้ถามหมอมาหลายคนมากเลยนะครับว่าคุณหมอมีความเสี่ยงมากี่วันถึงสามารถตรวจหาเชื้อ HIV ได้รู้ว่าเราติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อใช่ไหมครับจริงๆการตรวจหาเชื้อ HIV เนี่ยมีหลายแบบบางคนอาจจะเคยได้ยินแบบตรวจน้ำลายบางแหละนะครับแต่ว่าที่แม่นยำสุดก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการตรวจเลือดหมอจะขอเรียงลำดับจากวิธีที่ตรวจเจอเร็วที่สุดไปถึงช้าที่สุดวิธีที่ 1 เป็นการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อ HIV หรือเรียกว่า NAT วิธีนี้เป็นการตรวจหาเชื้อ HIV รู้ว่าติดเชื้อได้ตั้งแต่ 7 วันหลังมีความเสี่ยง ถือเป็นการตรวจที่เร็วที่สุด แต่ว่าไม่ได้มีตรวจทุกที่นะครับ จะมีบริการที่คลินิกนิรนามของสภากาชาดไทย ใครสนใจก็โทรไปสอบถามก่อนได้ ส่วนวิธีที่ 2 คือวิธีการตรวจหาโปรตีนที่เคลือบอยู่บนเชื้อของ HPV หรือว่าเรียกว่าตรวจแอนติเจนนะครับ อันนี้จะตรวจหลังที่ได้รับเชื้อมาเนี่ยได้คือ 14 วันหลังได้รับเชื้อ และวิธีที่ 3 คือวิธีสุดท้าย คือการตรวจหาภูมิคุ้มกัน คือพอคนเราเนี่ยติดเชื้อ HIV ปุ๊บ ก็จะมีการสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีเนี่ยต่อเชื้อ HIV เราก็สามารถจะตรวจหาว่าถ้าคนที่มีแอนติบอดีเกิดขึ้นในร่างกายก็แสดงว่ามีการได้รับเชื้อมาถูกไหมครับ อันนี้จะตรวจหาหลังจากได้รับเชื้อมาแล้วเนี่ยประมาณ 30 วัน ซึ่งสถานพยาบาลส่วนใหญ่ตอนนี้ครับที่ใช้วิธีการตรวจจะเป็นการตรวจ combine กันเนาะระหว่างแอนติเจนกับแอนติบอดี ดังนั้นถ้าใครที่มีความเสี่ยงประมาณ 14 วันแล้วเนี่ยก็สามารถจะไปตรวจแล้วก็สามารถที่จะพอจะทราบได้แล้วว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าตรวจไปแล้ว negative หรือ non reactive เนี่ยไม่เจอเชื้อไม่พบการติดเชื้อนะครับ หมอยังแนะนำให้ตรวจซ้ำอีก 1 เดือนนะครับ เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่ติดเชื้อจริงๆนะครับ